เอก้า
พี่เอก้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอก้า
พี่เอก้าเวิร์กพอยต์ป่ะ
ใช่ค่ะพี่
พี่เอก้า
คุณเอก้าครับคุณจะเอาเรื่องจากที่ไหนประสบการณ์จากไหนมาเล่าให้พวกเราฟัง
<chuckles>
คือเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องตอนที่เราเรียนหนังสือทั้งหมดเลยคือเราไม่รู้นะว่าสองเหตุการณ์เนี้ย พอเราเล่าไปแล้วก็เรามานั่งนึกใช่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบ้านทั้งสองเรื่องเลย
อืม
อืม
คือตอนเราอยู่ประมาณม.5 ค่ะต้องใช้คำนี้เราอยู่โรงเรียนประจำจังหวัดโรงเรียนชายล้วนประจำจังหวัด
ค่ะ
ครับ
ซึ่งม.ต้นมีผู้ชายหมดม.ปลายจะเริ่มมีผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เรียนศิลป์ภาษาฝรั่งเศสใช่ไหมคะหนึ่งเลยคือวิธีการเนี่ยคือถ้าเราเรียนม.4 กับอาจารย์สอนภาษาฝรั่งเศสคนนึงเราจะเรียนไปจนจบม.6 เลย แต่
อ่า
อืม
เรามันแปลกหน่อยอยู่ดีอาจารย์ที่สอนม.4 เราอ่ะเขาย้ายโรงเรียนก็จะเหลืออาจารย์สอนภาษาฝรั่งเศสคนเดียว
อืม
ซึ่งเขาก็เหมือนแบบดุด่าตามภาษาแหละแต่เราตอนนั้นเราไม่ได้เข้าใจเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้รักเรา
อืม
อืม
เราก็เลยจะมีความกวนความเป็นแบบ น้องใหม่ไร้บริสุทธิ์แกล้งตลอดเวลาแกล้งอาจารย์
โอ้ย
แล้วเสร็จปุ๊บวันนั้นเนี่ยเขาก็เหมือนแบบสั่งงานภาษาฝรั่งเศสแล้วบอกว่า ถ้าสมมติว่าเสร็จแล้วก็มาส่งภายในวันนี้นี่ก็กวนไงภายในวันนี้หมายถึงเที่ยงคืนใช่ไหมคะ
อืม
อือหือต่อปากต่อคำ
น่า
เข้าใจปะ
ใช้ได้
ใช่ซึ่งพวกเราอ่ะแก๊งแบบในห้องเราอ่ะมี50คนน่ะผู้ชายมี23คนมีตุ๊ดไปแล้ว13คน
อืม
นึกออกปะแก๊งใหญ่เลย
ทีมเวิร์ก
อืม
แรงเลยแก๊งใหญ่เลยก็จึง เที่ยงคืนได้ใช่ไหมคะจากนั้นก็เลย มาตั้งแคมป์อยู่บ้านฉันเพราะบ้านฉันเป็นวิทยาลัยนาฏศิลป์ใช่ไหมแล้วก็
อืม
อืม
โรงเรียนติดกันเลยมีแค่รั้วลวดหนามกั้นอ่ะมึง 5 ทุ่มครึ่งแล้วไปเราไปส่งงานกัน
อ
นี่
ื
นะ
ตัวท็อปนำไปอ่ะ
ม
ขับมอเตอร์ไซค์ออกมาจากบ้านเราก็เข้าโรงเรียนเราก็อาจารย์คะส่งงานอะไรก็ว่ากันไปก็ส่งก่อนเที่ยงคืนเนาะเรียบร้อยนั่นที่เราก็เสร็จมาตั้ง
ค่ะ
4-5 วันก่อนคนอื่นอยู่แล้วเป็นแก๊งตัวท็อปอยู่แล้วแต่ก็จะมั่นไงอ่ะ
อืม
อืม
พอส่งเสร็จเท่านั้นแหละรถมอเตอร์ไซค์ก็หันหน้าไปที่ตึกเรียนแล้วบอกไปดูแม้เพื่อเจออะไรนี่คือคำพูดเรา
อืม
ค่ะ
อืม
พอขับรถเข้าไปเธอโรงเรียนมันก็จะมีตึกใช่ไหมก็จะเป็นตึกที่ขนานกัน1 2 3 4อะไรเงี้ยตึกแรกเนี่ยมันชื่อว่าอาคาร3มันเป็นตึกที่เก่าที่สุดในโรงเรียนที่ไม่โดนทุบทิ้งไปอาคารอื่นๆที่เก่าอาคารไม้อาคารอะไรก็อาจจะถูกทุบแปรสภาพเป็นหอประชุมอะไรก็ว่าไปแต่ตึกเนี้ยเป็นอาคารที่ไม่ถูกทุบไปแล้วตอนนั้นเราเรียนอยู่ที่อาคารนั้น
อืม
เราเข้าไปปุ๊บ ซ้อน3เราเป็นคนขับเพื่อนนั่งหน้าแล้วก็เพื่อนนั่งหลังไอ้เพื่อนคนที่นั่งข้างหลังเนี่ย เป็นแนวแบบธรรมะธรรมโมคงแก่เรียนมีความรู้เป็นที่หนึ่งของห้องแล้วก็นางก็ไม่พูดอะไรนางนิ่งแต่อีกคนข้างหน้ากับอีกคนกลางรวมเป็นเราเนี่ยก็คือคนปากเสียคนหน้าก็เลยว่าถ้ามีอะไรก็มาเลย
เปรี้ยวมาก
<laughs> ชอบว่ะอยากอยู่ตรงนั้น
เออ
แล้วทางเราก็รับมุกเลยวู้ สิ้นเสียงเราปุ๊บรถมอเตอร์ไซค์เราผ่านตึกอาคาร3อ่ะมันเหมือนมีวัตถุลอยมาจากข้างบนน่ะ
<laughs>
ค่ะ
ลอยมาจากข้างบนแล้วก็ผ่านหน้ารถไปเราก็เอ้ยตกใจกันอย่างนี้นะ
เออ
อืม
อีกคนหน้าตกใจเราเงียบ คนหลังจับไหล่เราแล้วก็เงียบเพราะภาพที่เรามองกันไปมันเป็นลักษณะของนกที่เราไม่เคยเห็นทั่วไป
อืม
ซึ่งอนุมานได้ว่าถ้าตอนนั้นมี Google เราคงไป search เจอว่านั่นคือนกแสกนกขแมวอะไรแบบเนี้ย
อ่า
เพราะลักษณะมันเป็นแบบนั้นเหรอคะ
ใช่แล้วมันก็มีเสียงแควกอะไรอย่างนี้เลย
อืมตัดหน้าเรา
อืม
ตัดหน้าเราไปเราก็ตกมาอยู่ที่ข้างทางที่รถมอเตอร์ไซค์เรานึกออกไหม
ค่ะ อืม
แล้วระหว่างนั้นน่ะเราก็ไม่ได้บิดรถแรงขึ้นเราก็ขับรถปกติแต่เราอะมองขึ้นไปทางทิศที่นกมันมา
อ่า
ค่ะ
ภาพที่เราเห็นคือมีคนใช้มือมือเดียว ลักษณะเป็นมือซ้ายเกี่ยวอยู่ที่ระเบียง แล้วก็ห้อยตัวชะโงกหัวลงมา
อ่า ว้าย
เธอนึกสภาพระเบียงโรงเรียนนะระเบียงโรงเรียนอะเนาะ
อืม
ปกติมันจะเป็นตรงๆใช่ไหมแล้วก็มีช่องให้กวาดอะไรได้ถูกปะ
ครับ
แต่ระเบียงตึกเนี้ยเขาไม่ได้ให้เด็กปีนได้ระเบียงมันจะลักษณะเหมือนสไลเดอร์เลย
อืม อืม
ระเบียงจะเป็นแบบตรงๆงอนๆคือถ้าของตกต้องเอาไม้กวาดเขี่ยลงมาเก็บข้างล่างเท่านั้นน่ะ
อืม
อ่า
ดังนั้นท่านั้นเธอนึกสภาพนะแขนซ้ายชิดหู
อืม
แล้วก็เอาเกาะระเบียงไว้แล้วก็เอาหน้าชะโงกปล่อยเนื้อทั้งเนื้อทั้งตัวแล้วห้อยต่องแต่งลงมามองเราเนี่ย
อ๋อ
ในเวลาเที่ยงคืนมันไม่ปกติแล้ว
อืม ใช่
เราก็แบบเงียบแล้วก็บิดรถออกไปหน้าโรงเรียนซึ่งเป็นแบบเป็นศาลของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หน้าโรงเรียนอย่างเงี้ยเราก็กี้กี้เราก็บอกว่าชุดอะไรเรามีสติเราถามเพื่อนชุดอะไร1 2 3ชุดนักเรียน
พร้อมกันเห็นเหมือนกัน
พร้อมกันผู้ชายผู้หญิงผู้ชายผู้หญิง1
อืม
2 3ผู้ชายเหมือนกันแล้วก็อธิบายกันนั่งคุยกันนี่คือสิ่งที่เราอะ ก็ผ่านมันไปเว้ยผ่านมันไปเลยโดยที่เราไม่สืบว่าคืออะไร เพราะว่าพวกเราไปลองของเขาเองเราไปพูดจาไม่ดีใส่เขาถูกไหม
อ่าอ่า
อ่าใช่
ในปีถัดมามีเด็กนักเรียนอีกกลุ่มหนึ่ง3คนเหมือนกับเราเลยแต่เป็นน้องผู้หญิงลืมการบ้านไว้ที่ตึกนั้น
อืม
จึงไปเอาก็พากันไปเพราะว่าต้องทำการบ้านส่งวันพรุ่งนี้น้องก็ขึ้นไปที่ชั้น3โดยที่ไฟมันมืดหมดเนาะเพราะว่าเขาก็อาจจะสับคัดเอาท์หรือหาที่เปิดไฟไม่เจออะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยอยู่โรงเรียนตอนกลางคืนกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพื้นตึกเนี้ยมันจะเป็นโครงสร้างปูนแต่พื้นมันเป็นไม้เวลาเดินมันต้องมีเสียงอะตึกตักตึกตัก
ค่ะ อืม
อืม
ปรากฏว่า ในระหว่างที่น้องเดินอะ น้องก็เดิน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  แล้วทุกคนมันจะต้องบีทเท่ากันถูกไหมเพราะเดินเป็นรถไฟอะแบบกลัวก็เลยจับไหล่เดินอะ
อืม ค่ะ
แต่มันมีบีทที่เดินแล้วเดินตามอยู่แล้วดังๆอะแบบเหมือนเร็วๆอะสมมุติเราเดินตึกตึกตึก
อืม
อืม
ตึกแต่มันมีตึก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 ตามอยู่
อ่า
เอ้ย
ซึ่งไอ้น้องคนหน้าเหมือนว่าตัวเองชนอะไรแล้วเลยหยุด
อ่าอ่าค่ะ
พอหยุดปุ๊บคนที่สองก็หยุดคนที่สามก็หยุด
อืม
แล้วพอหยุดปุ๊บอะเสียงเท้าไม่มีเสียงแล้วแต่มันมีเสียงจากไหนไม่รู้อะเดินมาทั่วทั่วทั่วแล้วก็วิ่งรอบน้องเขาอะ
ว้าย
วิ่ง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 แล้วก็กระซิบข้างหูว่า ไม่เดินต่อแล้วหรอ
โอ้
อืม
ย
แล้วน้องสองคนท้ายกรี๊ดแล้วก็แตกกระเจิงแต่อีกคนน้องคนแรกอะ ที่เป็นคนชนสิ่งนั้นอะกรี๊ดแล้วสลบไปเลยผมงอกไปเลยค่ะ
อืม หุย
เอ้ย
บานไปเลย
กลัวจนแบบเขาเรียกกลัวหัวโกรนเลยเหรอ
ใช่ หัวโกรธผมงอกไปเลยอะ
หรือเขา แล้วเขาได้เล่าไหมคะว่าเขาชนเข้ากับอะไรที่เขาเห็น
เขาชนคนค่ะ
แล้วเขาได้บอกไหมว่าลักษณะที่เขาเห็นชนหรือเป็นยังไงฮะ
อืม
มันมืดเขาไม่เห็นอะไรเขาได้ยินแต่เสียงแค่เสียงมันก็น่ากลัวแล้วอะ
เออไอจังหวะ
อืม
หลังจาก
ที่แบบวิ่งแล้วแบบว่าเร่งฝีเท้ามาโอ้โห
วิ่งวิ่งวิ่งใช่ น้องบอกว่าเหมือนออกมาจากหลายห้องอะแล้วก็วิ่ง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 แล้วก็วิ่งมาล้อมล้อมล้อมแล้วก็บอกว่าไม่เดินต่อแล้วหรออย่างเงี้ยวันที่เราแบบเราอยู่ม.6
เฮ้ย
อะ
อืม
เราก็เลยถามอาจารย์ว่าอาจารย์คะตึกเนี้ยมัน เขามีประวัติอะไรยังไงไหมคะอาจารย์คนนี้เขาก็เลยเล่าให้ฟังเพราะเราไปช่วยเขาที่ห้องอาจารย์ก็บอกว่าตึกเนี้ยสมัยก่อนห้องที่เธอทำอยู่เนี่ยเขาว่าให้เด็กนักเรียนที่ไม่มีทุนทรัพย์นอนที่ห้องนี้จันทร์ถึงศุกร์
อ
อืมื
ม
ก็มีพี่คนนึงเขาก็นอนจันทร์ถึงศุกร์แล้วเขาก็จะกลับบ้านเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย
ฮะ
พอเขามาเช้าวันจันทร์นะเขาต้องรดน้ำต้นไม้เธอแล้วสมัยก่อนฝักบัวมันเป็นเหล็กอะเนาะแล้วเขาก็เอาไปจุ่มน้ำแล้วเขาช็อตปลาไว้แล้วเขาก็เลยโดนไฟดูดเสีย
อ๋
อื
ชีวิต
อ
ม
แล้วคือแบบตอนแรกๆก็คือมาร้องไห้ทุกวันแบบอยากกลับบ้านเราก็คิดว่าจิตเขาก็น่าจะยังอยู่ที่นั่นแล้วเวลาใครมาหนึ่งเขาคิดว่าเพื่อนหรือเปล่าเราไม่รู้หรืออะไรไม่รู้แต่เขาคงมาเล่นด้วยอะไรเงี้ย
อืม อื
อืม
ประวัติของอาคารสามที่พวกเราเจอกันหลังจากนั้นหลายรุ่นถ้าใครไปลองของไงก็เจอห้องเนี้ยตึกเนี้ย
ม อืม
ตอนนี้เขาเปลี่ยนพื้นไม้เป็นพื้นปูนไปแล้วเลยอะค่ะ
เออ
แปลว่าน่าจะมีหลาย เขาเรียกว่าอะไรหลายหลายคนหลายตัวเหรอพี่เอก้าเพราะ
และเหตุการณ์
เรา
ว่าคนที่ห้อยมาก็คนหนึ่ง
ไม่รู้ เราคิดว่าอาจจะคนเดียวนี่แหละแต่ว่าเขาก็คงแบบวิธีการเล่นด้วยหรือวิธีการเข้าหาคนคงแบบหลากหลายอะคงมีความครีเอทีฟหน่อยๆอะ
อืมอ่ะแปลว่าคนนี้เข้าทำงานพี่เอก้าได้
อืม เดี๋ยว
ใช่อุ้ยอย่าสิ <laughs> ขอโทษนะคะพี่ค่ะขอโทษค่ะ
เพราะว่ามีความครีเอทีฟ แล้วก็คุ้นเคยกันมาอยู่แล้ว
อื
เออซึ่งหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บมันก็จะมีอีกว่ามีเรื่องเล่าอีกว่าตอนเราอยู่ม.6
ม
อ่ะ
อืม
ในจุดนั้นที่เราเห็นนะมีน้องคนนึงอ่ะเขาแบบเดินไปเก็บยางลบแล้วเขาก็ตกตึกอ่ะ
อุ้ย
ใช่
เฮ้ย
ใช่
ยังไงอะเหตุการณ์เป็นยังไงอะ
ที่เราเห็นน่ะ เหมือนว่ายางลบเขาตกอ่ะแล้วเขาก็ปีนลงไปอ่ะ
แล้วก็ไปเก็บ
แล้วเขาไปเก็บยางลบแล้วเขาก็ตกตึกดีแค่แขนหักอ่ะไม่เอาหัวลงเอาไหล่ลงเลย
โอ้โห
อืมดีนึกว่าตาย
แต่ตึกสามชั้นนะ
เดชะบุญ
เออ
ค่ะ
เดชะบุญอะไรเงี้ย เราก็เลยคิดว่าแบบตรงนั้นนะมันก็อาจจะมีมวลของอะไรเนาะในโรงเรียนซึ่งหลังจากนั้นน่ะถ้าตอนกลางคืนน่ะแม้แต่ขับรถผ่านอะไรไม่ขับอีกเลยอ่ะต่อให้ทุกวันนี้ไปงานโรงเรียนเนาะคืนสู่เหย้าอะไรเงี้ยเราก็ยังกลัวตึกนี้กันอยู่เลยอะไรเงี้ยขนาด
ค่ะ แปลว่าทุกวันนี้ตึกนี้ยังอยู่เหรอพี่เอก้า
ยังอยู่ค่ะตึกนี้ก็ยังอยู่ค่ะ
โอ
อื้ ม
ในขณะที่ตึกอื่นๆเขาทำใหม่ renovate เป็นอะไรต่ออะไรไปแล้ว
ใช่ ค่ะแต่ตึกนี้ก็จะยังอยู่อะไรเงี้ยเพราะเขาน่าจะเป็นอาคารตึกอาคารแรกจะมี
อืม
เรื่องเล่าที่เจอด้วยกันอีกในห้องดนตรีไทยของตึกอะไรอย่างนี้ก็มีนะ
อืม
เออ
คือเราก็เป็นแก๊งแบบ กิจกรรมไงก็ทำเล่นดนตรีไทยแบบสล้อซอซึงขิมจะเข้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
แต่ด้วยความที่แบบ เป็นโรคตุ๊ดหัวโปกอยากนอนโรงเรียนนะเนาะงานลอยกระทงตอนกลางคืนเงี้ยกลับมาแทนที่จะกลับบ้านบ้านก็ใกล้โรงเรียนที่ขอนอนกับเพื่อนหน่อยคือตอนนั้นเนี่ยพ่อเราเสียชีวิตแล้วเราก็นอนโรงเรียนอะไรเงี้ยแล้วเราก็คุยกันเรื่องแบบดวงวิญญาณต่างๆเราก็คุยกันเล่า
อืม
topic เรื่องพ่อแต่วันนั้นน่ะ พอเราเล่าเสร็จปุ๊บเล่าตอนไฟสว่างนะอยู่ดีๆอ่ะไฟก็ดับ ทุกคน 4-5 คนก็โจรมากอดรวมกันตรงกลางห้อง
อืม
แล้วเสียงที่ได้ยินคือ เป็นฮัมเป็นเพลงไทยอ่ะ
อื
อืม
ม
ตรงนั้นน่ะไม่น่ากลัวเพราะเรามั่นใจว่าในห้องที่เราอยู่ก็มีครูมีพระ
อืม
นึกออกป่ะมีครูมีพ่อแก่มีพระพิฆเนศแต่สิ่งที่มันน่ากลัวคือดนตรีไทยมาดังขึ้นดังขึ้นแล้วมีเหมือนคนเอามืออ่ะ ลากที่หน้าต่างอ่ะ
อืม
ขูดที่หน้าต่างอ่ะข่วนที่หน้าต่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆที่มันต้องตกใจกลัวคืออะไรเพราะเราอยู่ชั้นสอง
เออมันไม่มีอะไรขึ้นมาถึงนี่
ถูกต้องต้องเหาะอยู่แล้วถึงจะข่วนได้นะอยู่
อื
อื
ม
ม
โรงเรียนเราอ่ะแบบโรงเรียนนี้มีเรื่องเล่าเยอะมากซึ่งตอนนั้นอ่ะพวกเราอ่ะทำอะไรกันไม่ได้เลยคนที่จิตใจแบบอ่อนแอก็ร้องไห้เราบอกอย่าร้องเงียบเดี๋ยวเขาจะรู้เราอยู่อย่างนี้เงียบเงียบเงียบแล้วก็กอดกันแล้วก็สวดมนต์อ่ะ
อ่า
อืม
ค่ะ
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดเลยคือ พอในระหว่างที่เราสวดมนต์น่ะเขาเป็นเสียงสวดมนต์ที่เพราะประสานให้เราด้วยอ่ะ
โอ้โหเอือพี่มดเคยบอกไงผีไม่ได้กลัวการสวดมนต์นะมันสวดมนต์เก่งกว่าเราอีกนะ
อ ม อืม
ใช่
ลายประสานมา
อืม
ลายประสานมาเลยเราแบบนะโมตัสสะข้างนอกนะโมแบบเพาะมาเลยอ่ะซึ่งเราแบบคือตอนนั้นน่ะสั่นสั่นจนบอกแบบนี้พ่อช่วยด้วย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 อย่างเงี้ย
ค่ะ
อืมเธอเป็นคนมีประสบการณ์แบบจากการทำงานเยอะมากเอก้าเธอต้องมานั่งเล่าในรายการในที่นี้นะเธอต้องมาเปิดเผยตัว
เออจริง
สักวันหนึ่ง
ตนที่นี่นะเอก้า
เราต้องมาแบบ X กันสักแมตช์หนึ่งพี่เอก้า
สักวันหนึ่ง ได
เซ็นสั้ญญากากาอากาศก่อนเอก้าเธอต้องมานะ
เดี๋ยวจะไปเล่า ได้เลย
โอเค
มาแน่นอนไปนอนเชิญมาเลยจ้า
เออ
เออ
อังคารคลุมโปง X